สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเกตาพรรุจิชนวิทิต หนูชื่อเล่นชื่อน้องมิวสิก อยู่ชั้น KGTC นะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำแข็งใสกันนะคะ วัสดุชิ้นที่ 1 ขนมปัง วัสดุชิ้นที่ 2 เฮบูบอย วัสดุชิ้นที่ 3 นมข้นหวาน วัสดุชิ้นที่ 4 เยลลี่ วัสดุชิ้นที่ 5 น้ำแข็งนะคะ เราเอาขนมปังหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาใส่น้ำแข็งกันเลยนะคะ เราใส่น้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาใส่เฮบูบอยกันนะคะ นี่นะคะ เราจะมาใส่นมข้นหวานกันเลยนะคะ อุปกรณ์ต่อไปเรามาใส่เยลลี่เลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ นี่ค่ะเราเรียงเยลลี่เสร็จแล้วนะคะ เรามาลองชิมกันเลยนะคะ ว่าจะอร่อยหรือเปล่า อร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย